สาวอีสานบ้านทุ่งค่ะ ตามคุณยายสง่าซิดเบ็ด เมื่อกี้ไปเบิ่งฝนหยุดตกค่ะ ฝนตกแฮงหลาย มันลุ้นกับคุณยายสง่าต่อมื้อนี้ค่ะ ฝนตกก็ตั้งตากฝนอยู่นี่บ่ ฝนมันแห้งดีอยู่เนาะ
บ่ตอดดอกนะ
จ้า คุณยายก็ออกมาน่ะปลาแล้วเพิ่น นี
ไปหลุดมันแอน่มาออกมัน
ได้ปลาลด
ร้อย
ว่าแต่มันบ่ได้หลายก็ได้จังซี่แล้วแม่นบ่ไปแล้ว ได้บ่ล่ะ
ได้ด้วยนี่
อ๋ออยู่นี่เด้นี่เด้นี่เด้
หยุดหยุด
เอาแน่ๆๆๆปลาหลุดปลาหลุดเออเอา
มันลักคันกูสิไปบ้านกูก็เอามันก็สิตอดฮะ
มันก็ได้อยู่เด้เออ
ห้าฝนตกห้ามันตอดเด้ตื่นน้ำต้น
จ้าแม่นอยู่
เรียกว่าสิไปบ้าน
วังก่อนฝนน่ะมันบ่ทันได้ติดดีปานใดเนาะ
นี่ เปียกเที่ยเลี้ยเลี้ยงมันต้องฟัง
บ่เข้าห่มเลยแม่นติ
ติ่งที่ทักแท้ตายเล็ดแบบนี้
ของยาย มาลุ้นหลังฝนตกแล้วบัดเนี่ยยาย
แหกกินเนี่ย
ดึงทันบ่ดึงทันบ่ หลายคันหลายเอา นั่นโอ้มันกินเหยื่อ
นาน
เฮาดึงบ่ทัน
เฮ้ย ถึงที่เนาะ
เฮาดึงบ่ทัน3คันเด้มื้อเนี่ย
น้องมันห้ามตอด ไปเลย มันตอดแหกกินหางเมียซื่อๆมันบ่ติด
จ้า มันบ่ติด คุณยายหว่านหำเนาะค่ะ มันหอมหำ3คันเบ็ดเลยมื้อน่ะ แล้วถอยดึงแล้ว
ใหญ่
ขนาด
เอามาทั้งหมดออกมันของเนี่ย
โยนถอยไปแล้ว ปลากระแยงอีหลีเนาะแม่เนาะมันจมลิบไปจังซั้น
ปลากระแยงกันกินจังซี่ละ
เออ
คันปลาขาวกินก็
ลุ้นต่อค่ะ
บาทเดียวโลด
โอ้ยปลากระแยงนี่ถอยจมดิ่งเลยเนาะยาย ถอยจมเลย ปลากะแยง2ตัวแล้วปลาหลดตัวหนึ่งแล้วแต่มานั่งเบิ่งกับยายอยู่เนี่ย โอ้ ปลากะแยง
คันปลาหลุดมันแม่นอยู่มันไว
ปลากะแยง
มันมึนพอ
สะอ่อนเนาะตัวใหญ่ โอ้ยปลาหลดตัวบักใหญ่เลยแม่ โอ้โหปลาหลดแม่ค่ะ ของคุณยายอะโอ้ยพอฝนตกแล้วมันนั่นเนาะยายเนาะ พอฝนตกแล้วน่ะมันตอดกินดีให้ อ้าวอันนั้นอีกแล้วบ่ คันหนึ่งยังใส่เงียบ่ทันได้แล้วเด้อค่ะคันหนึ่งได้ดึงเลยสับสนแล้วหลายดวงหลายคันหลาย
ใกล้กูสิบ่ลงอีกข้อสองละ
เอาลงโลดปลาติดดีแล้วเสียบเงียบ่ทัน
ไปลง ถักแท้ก็แฮ่งมีเป็นขี้ตมมันบ่ขี้ตมบ่เหนียวอ่ะ
จ้าจ้าแม่นอยู่มันถึกน้ำ
ถูกน้ำมันเลยติดตีนติดมือ
จ้า ดึงถอยโยกถอยแล้ว ยังบ่ติดดี โยกถอยเต็มอยู่ บ่จมมันเงียบซื่อๆจ้า
แม่ก็เลยหนีนั่นขึ้นอีกแล้ว
ยายตื่นเต้นนำเลยหั่นน่ะลุ้นแล้วยาย
ไปแล้วเอง
ไปแล้วโอ้ยัง
มันก็ไปแล้ว
มันยังบ่ทันได้นั่นมันแค่นั้นซื่อๆเดี๋ยวมันก็มา ใส่เหงื่อบ่ทันเลยค่ะ
เด้ออีหล่าเพิ่นก็แฮ่งสิ นั่นก่อน
ใส่เหงื่อบ่ทัน
แฮ่งใส่เงียว่าซั่นต้องบ่ถึงว่า
สามหลังก็ได้สามหลังเนาะ
ยายจมอยู่เนี่ยจะบ่มา
โอ้ ปลาหลดอีกแล้ว
ปลารด
ปลาหลดปลาหลด โอ้กินดีเนาะยายเนาะ
ปาก
หลังฝนตกน่ะค่ะเพราะฝนตกแล้วปลากินดีดี กินเหยื่อ
ขึ้นมาพี่เพิ่น
จ้า
เพิ่นสิบ่แล่นลงไป
มัน เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อล่ะปลาเต้นออกบ่รู้ตัวเบ็ดของยายงาดีดี ถอยดึงแล้ว ปลาดึงถอยแล่นแล้วยาย ยายต้องให้มันมั่นใจว่าติดแล้วมันว่าจั่งดึง
คือแล้วมันเก่ง มันไป
อ๋อนี่ โอ้บ่กินอีหลีอะเนาะ
นั่น
นั่น
ได้ไปเลี้ยงอีกแล้ว
ปลา นั่นได้ปลากะแยง มันก็สินั่นอีหลีอะเนาะ สองคันติดพร้อมกันเลยค่ะคันหนึ่งเป็นปลาขาวคันหนึ่งเป็นปลาหลด ปลาหลดเอาใส่คุถังไว้แล้วย้านมันนั่น เต้นออกนะคะน่ะปลาหลดคุณยายน่ะ แม่ โอ้ตัวบักใหญ่เด้อแม่
มันก็กินหน่อยๆนึงดิ
ปลายมันเนาะปลายปากมันน้อยเดียว
อันมันเขาดึงขึ้นนี่ถักแท้มันสิออกไปแล้วดิน่ะ
จ้า
แท้ขาดแล้วอุ๊ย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  กินหัวมัน
เบิ่งดูน่ะเมื่อกี้น่ะ ได้1 2 3 4 5 6 7 8ตัวเก้ากับตัวนี้ป๊าด มีแต่ตัวใหญ่ๆปลาหลดอะ น่า
เป็นไง
พู้นน่ะ โอ้โฮ นั่นอีกแล้ว <chuckles> ใส่เหยื่อบ่ทันอีกแล้ว นั่นไปแล้ว ปลาโลปลาหลดโอ้โฮ
เอ้ารถปลารถ
ลอยปลาหลด ออกเลย สามคันดึงบ่ทันจ้ะ ว่าหั้นได้ปลาขาวปลาหลด ปลาหลดหลุดอีก ใส่เหยื่อยังบ่ทันเลยตอนเนี้ย โอ้ ฝนตกเช้าใหม่นี่หมานเนาะแม่ ปลากระแยงก็มีตัวใหญ่ปลาหลดเต้นเด้อพู้นน่ะ พู้นน่ะพู้นน่ะ
เห็นแล้ว
ในถุงก็อีกหลาย โอ้ ปลากระแยงอะ
ไปเนี่ย
โอ้ มีแต่ตัวใหญ่ๆ โอ้ย ปลากระแยงไข่เท่านั้นน่ะแม่
มื้อนั้นคือกันก็ย้ายมาแต่กี้เนาะใบกระแทบ่ได้เพราะเขาเขียวเป็นกุกเป็นกอนน้ำแกงมาน้ำแกงมามันแดง
จ้ะ โอ้โฮใส่เหยื่อจนบ่ทันเนาะ
เอาไข่มดแดงมากิน
จ้ะ
อันได้ปลากระแยงอันเครื่องถุงเขียว
อืม
แต่ปลากระแยงอ้อยจ้อย
จ้ะ นั่นเอาอีกแล้ว อีกแล้ว
เอาก็เลยบ่ทันได้คิดเนาะ
โอ๊ย บ่ทันได้ใส่ฮอดเหยื่อเลย นี่ ทางใต้
อยู่ทางใต้เสียบเหี่ยบ่ถูกตัวเนี่ย
นั่น ทางใต้เสียบเหยื่อบ่ถูกเออๆเสียบเหยื่อบ่ถูกคัน
เสียบเหี่ยบ่ถูกคัน
เออ คันนั้นเสียบแล้ว โอ๊ย ยังบ่ อ๋อ คือหลุด มันหลุด
หลุดไปทางใดเนาะบัด
นั่น คันนั้นอีกแล้วนั่น ติดๆๆๆอีกแล้ว แต่ว่าทันได้ดึงดอกล่ะ
อืม
โอ้ เป็นตาม่วนฮ้ายค่ะพร้อมกับบรรยากาศค่ะ
ไปที่ยายแอน ทั้ง
สดชื่น พี่น้อง หายสุด อากาศสดชื่น เอาแล้ว ลุ้นไปพร้อมกับคุณยาย โอ้ย มันกินเหยื่อ
กินเนี่ย
สามหลังยังบ่ทันได้ลงอยู่ พร้อมกับฝนตัวค่ะ ฝนรินปรอยๆ ลมบรรยากาศเย็นเย็น
สัตว์เทมันสิขยับเนี่ย
บ่าย 3กว่าสิบ่าย 4โมงแล้ว เดี๋ยวคุณยายสิกลับบ้านตะเว็นแหน่มีธุระในบ้านมื้อนี้ค่ะ มิดเลย
ปลาหลุดดิ
ปลาหลด
น่ะปลาหลุดตัวมันออกมาแล้ว
ปลาหลดมีแต่ตัวใหญ่ๆ ดูค่ะ
น้ำกุบปั่นงัวปั่นควายเนาะ
ปลาหลด
หาจริงเลย
ปลาหลดย้ายเต้นออกจากคูค่ะ เดี๋ยวมันลงน้ำอีก ใส่เหยื่อยังบ่ทันเลยค่ะ สุดท้ายก็ยังใส่เหยื่อยังบ่ได้จักหลัง ปลาติดดีหลาย
สร้างกินด้วย
โอ้ ปลาหลดใหญ่แม่ โอ้โฮ ปลาหลดใหญ่
ไปคู่ไว้กัน
ใส่คู่ไว้ ใส่คู่ไว้ เออๆๆ
มันเป็นแต่ตั้งปลาหลุด อยู่ก็เลยมาทันกดตัวนี้แล้ว
<chuckles> ป๊าด จนดึงบ่ทันน่ะ สองตัวขึ้นพร้อมกันเลยปลาหลดอะ
ตัวนี้ก็ถึงค่ะ
ตัวนี้บ่ทันได้ขาด
เอาคอยลงอีกตัวนี้ลงอีกก็
จ้า
เบ็ดลงอีกกันมันนั่น มันอีก
มันเหยียบซื่อแล้วแม่ มันล่อกินเหยื่อเรา ได้แล้ว นั่น ดึงแล้วค่ะ โอ้ บ่ได้
ปลาหลุดไปเงี้ย
ปล่อยกระแยงแม่โอ้ตกตก
โอ๊ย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 
ปลากระแยง
โอ๊ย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 
อุ้ยได้บ่ได้บ่ โอ้ได้
มันกินบ่ทันค่ะ
ปลากระแยง ได้ โอ้ยพอคำมาเนาะ
คันอยากมาซีเจ็ดนะ อันแต่ว่าไข่มดแดงแต่ว่ามันสิตอดบ่ตอดเนาะ มันหักบ่เร็วคือถักแท้แต่ว่ามันก็บายบ่เป็นเนาะล่ะ
จ้า จ้าจ้า
โอ้ยแม่ก็บายบ่เป็นดอกบ่เห็นแต่บ้านคุณนั่งสิ
อืม
ไปเอาโลดยายไปเอาโลดซั่น โอ้สิบายได้บ่น้อวะ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่ติดตามคลิปของสาวอีสานบ้านทุ่งพร้อมกับซิดเบ็ดกับคุณยายสง่า
มันบ่มียางดอกยายมันบ่มียางซั่น
ม่วนๆหลายค่ะมื้อเนี่ยพอฝนตกตกแฮงย้ายจมอีกแล้วถอยใบนั่น
ใช่ล่ะ
มันจมมุดมิดลงไปแล้ว
อือ
บ่รู้ว่ามันติดบ่ติดมันคือสิบ่ติดแล้วมั้งปล่อยขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวบ่ทันได้กิน บ่ทันได้กินดอกนี่ล่ะ
จ้า
มันสิเหี่ยเหี่ย
มันแหบเหี่ยแล้วเนาะ
คันปลาหลุดกินมันสิถอยเล่นแล้วดิ้งลงโลด
อ่า
คันปลากระแยงกินมันสิ ยุบไปโลดพุ่นเด้อ อ้านี่ก็เอาไปแล้ว
บรรยากาศก็เป็นใจเป็นใจเนาะ <laughs> บ่แดด ฝนรินมาปรอยๆลมเย็นๆ
มากับ
มิด เอ้ยได้อีหลีค่ะปลาขาว
มื้อนี้บ่ได้ปลากาปลากาสองตัว
ได้แต่ปลากระแยงกับปลาหลด
ได้ปลาแยงกับปลาหลุดกับปลาขาว
จ้า กระแยงอู้ยายตัวบักใหญ่เลยเนี่ย ปลากระแยงตัวบักใหญ่เลยจ้า
วางไว้นี่ก่อน
ได้ปลาหลายๆตัวใหญ่ๆพอได้ม่วน
บักสิเห็นกูนี่มันสิฮ้องโลดดิ
ไผ
บักสิมื้อนั้นมาสิ ไปนั่งอยู่พู้มึงบ่มาดอกมื้อก่อนน่ะ
จ้า
นี่ไปนั่งอยู่นายายอ่อนซั่นนั่งไปนั่งมาย้านงูเหลือมหมุนออกมาซั่นเห็น งูมาพ้อกู
<laughs> โอ้ยยายตัวนี้อีกแล้วตัวนี้อีกแล้วโอ้ทางนี้แยบซื่อๆ
ซั่นนี่เบิด
ทางนี้เบิดวางก่อนวางก่อน
ป่านี่มา ฮอดมานั่งอยู่ มาพ้อแต่บ้านลูกคุณอยู่อั่นอยู่ฝ่ายน่ะ
นั่นล่ะตัวปลาโอ้ยพวกค่ะปลาโอ้โห
พ้อแต่บ้านลูกคุณอยู่ฝ่าย อันเสียซั่นเนาะ
ปลากระแยงตัวบักใหญ่
มึงอันอยู่กับผู้ใดซั่นน่ะ แต่ว่าชาวบ้านใดบ่เพิ่นมาสิ น้ำผมน่ะซั่น จะได้บ่ซั่น เอาก็ได้อยู่เด้ออาซั่นเนาะ ได้ไปเลี้ยงห้าตัว หกตัวซั่นไปบ้านอ้วนว่าบ่คิดนะ
โอ้ปลาโรดนี่มันดึงแฮงเนาะ
ปลาโลดมันกิน
ดึงสู่เฮาเลย
ปลาโลดนี่มันดึงจมตัว
จ้า
ตัวมันสิออกจากคูเนาะ
มันตอดเหยื่อซื่อติแม่
มันเหี่ยวเนี่ย
จ้า
มันมีสิทธิ์อยู่ว่า มันดึงเมียคือไม่ใช่เอง หมอไทยขึ้นมาสี่คำนึงมันเกิดขึ้น มันคือ
ยายตั้งท่าแล้ว
สิบ่ได้เฮ้ย ถึงขั้นเกิด เมื่อผมไม่ออกไปกินเด้
มันกินเหยื่อ
ไปกินจ้อยห้ากินหมอม ก็กินเล่นมัน
<laughs>
ซื้อไว้
คุณยายหว่านทำก้อนลงไปแล้วค่ะ
ย้ำอัน ย้ำไปหา ไปอ่อนรอดเนาะ
บ่ทัน โอ้ย
เหยียบให้มันติดแต่เรียกว่าติดนั่นแหละ
ว่ามันจมมิดว่ามันติดเนาะ
เนี่ยไปจ้อย
เดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็มา หลายรอบแล้ว ปลาขาว ได้ปลาขาว
ขาวไข่ด้วยน่ะ
จ้ามีแต่ตัวไข่ปลานั่นก็ไข่ ปลากะแยงน่ะ
ปลาที่ไหนเนี่ยอีดี
ปลาหลด โอ้ รุ่นไปรุ่นมาเนาะ <laughs> บ่อยากให้มันค่ำเร็วเทิงแม่นบ่
คันมือใดปลา
ยายน่ะบ่อยากให้มันค่ำ
คันมือใดปลาถืออยู่ใน
มีธุระอยากกลับบ้านแต่เว็นเลยติ อา
แต่กี้บักเขากับบักโมบ่มาคันมาอยู่น้ำยาป่าตอดเวทีย้ายไปซิกุแท้ กินน้ำมืดกว่า
ค่อยเข้าบ้านน่ะ
พ่อตานำหาเนาะ
มันยังติดดีแม่นบ่ค่ำๆมา
โอ้ ป่าก็บ่แม่นตัวน้อยเนาะน่ะป่ากุแท้น่ะ
จ้า
ตัวบักใหญ่บักใหญ่ เนาะแค่ที่เป็นเอื้อเรื่อยที่ แค่ตัวน้อยสิ
จมแล้วแม่จมแล้ว โอ้ปลาขาวแล้วแม่ จมนะเป็นปลาขาว
บัดเขา
เก็บแล้วค่ะ
มือไม่จังค่อย
ค่ำแล้วมื้อใหม่แล้วค่ะมื้อใหม่จะมาลุ้นกับคุณยายต่อ
มือไม่จังรุ่นอีก
มื้อใหม่จะมาลุ้นกันต่อ
<laughs> มืออื่น
มื้อนี้
กูสิเว้าพ่อตาเบิ่งก่อน
ฝนลิ้นรอบสองรอบสามแล้ว
<laughs> ลิ้นคักลิ้นเม
จ้าลิ้นคักลิ้นแน่มื้อเนี่ย
อยู่ได้อยู่ดี
จ้า
ตาเปียกตาหิน
เอามันเอาปลาเนาะนั่น
เดี๋ยวนี้ก็ยังแต่ก้นคอมันติดบิด
ไป กลับบ้านค่ะขอบคุณหลายๆค่ะเดี๋ยวตั้งแต่มื้อหลังเฮามาติดตามคุณยายซิดเบ็ดต่ออีกเป็นผลงานที่ ฝนตกเช้าแล้วเดี๋ยวมาซิดกับคุณยายค่ะนั่งลุ้นกัน10กว่าตัวนะยายมันจะตัวใหญ่ด้วยนะไปเทที่ถุงเขียว
<laughs>
เทที่ถุงเขียว เปียกเบิดเลยค่ะฝนตกเนาะ
อย่าเป็นกูเมียบ้านฉันไม่
กลับมอไซค์นำกัน พูน่ะบ่ดูพูน่ะ บ่แม่นน้อยๆเด้นะแม่
อยู่ในนี่ก็งามนี่ป่ะ
พูน่ะ <laughs> เทลงเลย พูน่ะ งามๆ โอ้โห โลพุ่นเด้อเนี่ยเนาะ
มือนั้นย้ายออกมา ได้ปลาดุกกับปลาเงี้ยงหลาย
มื้อนี้ได้ปลาหลดปลากะแยงหลาย โอ้ยมันๆไป เดี๋ยวกลับบ้าน กลับบ้านค่ะพร้อมกับบรรยากาศฝนตกข้าวเขียวงามเลยค่ะพี่น้องเอ้ย ไข่หอยเชอรี่ คุณยายวันนี้สิกลับมอไซค์น้ำค่ะ สดชื่นนะคะหลายพี่น้องเอ้ยคนอยู่ทั้งไกลทั้งไกล เขาเรางามได้เร็วนะแม่ เขางาม พอดีพอดีเนี่ยแล้ววานน่ะ เขางาม ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่ติดตามคลิปสาวอีสานบ้านทุ่งพร้อมกันซิดเบ็ดคันไม้ไผ่ของคุณยายสง่า